สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะส่วนวันนี้อาจารย์บุญรอดเขาวิ่งล่างให้เด่น2เด่น7 2ตัว2 7 2 4 2 5 2 8 2 9 7 5 7 8 7 9ค่ะ มาอาจารย์อรรถพันธ์ค่ะ3ตัวเต็งโต๊ดงวดที่ผ่านมาเข้า045ค่ะงวดนี้เซเวค่ะ ต่อมาเฮียออสค่ะมี7686ค่ะ ต่อมาปักหลัก10ล่างค่ะเข้ามา3งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า1งวดนี้ให้เด่น2เด่น4เด่น9ค่ะ ต่อมาอาจารย์พงค่ะ2ตัวบนมี3 4 3 1 3 2 3 7 6 4 6 1 6 2 6 7 8 4 8 1 8 2 8 7ค่ะ ต่อมาแอดใบหอมค่ะเข้ามา3งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า40บนและ31ล่างค่ะงวดนี้เซฟไว้ค่ะ ต่อมาเทพทันใจเขาวิ่งเด่น6เด่น9 2ตัว6 1 6 5 6 8 7 0 7 8 7 9 9 0 9 1 9 8 3ตัว7 2 8 6 7 2 6 7 9 6 4 9ค่ะส่วนนี้เข้ามา6งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า04บนและ13ล่างงวดนี้วิ่งให้เด่น0เด่น5เด่น7เด่น2 2ตัว7 4 7 3 7 8 7 9 2 4 2 3 2 8 2 9 0 4 0 3 0 8 0 9 5 4 5 3 5 8 5 9ค่ะ ต่อมาคุณพี่พรค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้า1ค่ะงวดนี้ให้เด่น8เด่น2เด่น3เด่น4ค่ะต่อมาเจ้ไลไลค่ะชุด3ตัวเต็งโตเซฟไว้ค่ะ ต่อมาอาจารย์โกยค่ะเข้ามา4งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า40บนและ31ล่างงวดนี้วิ่งให้เด่น3เด่น4เด่น5 2ตัว3 7 3 8 3 9 3 0 4 7 4 8 4 9 4 0 5 7 5 8 5 9 5 0ค่ะ ต่อมาอาจารย์วิหกค่ะเข้ามา4งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า13ล่างค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่น4เด่น9 2ตัว4 2 4 9 4 6 4 5 1 4 0 4 3 4 7 4 9 2 9 6 9 8 9 5 1 9 0 9 3 9 7 9ค่ะ ต่อมาเจ้าแห่งวงการเลขเด่นค่ะเซเวค่ะ ต่อมาคำชะโนดใบเขียวค่ะเซเวค่ะ ต่อมามหาอุดค่ะเซเวค่ะ ต่อมาเสือตกถังพลังเงินดีค่ะเซเวค่ะ ต่อมาหลวงตาจันทร์ค่ะเซเวค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ